MG สีน้ำเงิน สวยสวยจ้า
จ้า
สวยกระดอกกระเดีย
จะเป็นสวยสวย
มา สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนาสืบมุนกตลิมาอีกแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ น้องเหมยลี่จ้า
เออ มา
เออ
พอกับ MG อีกแล้วพี่น้องแต่สีเนี่ย
เออ สวยสวย
นานๆทีมันจะเข้าไง
เออ
ก็สวยสวยไง
ปกติเห็นแต่สีเหลือง สีแดงสีขาว
อ่าใช่ จ้ะ
วันนี้จัดแบบ two-tone ขาวน้ำเงินมาให้เลย
เออ ขาวน้ำเงิน
เออ
แต่มันเป็นแบบน้ำเงินน้ำทะเลนะคะ
หาอย่างนะ จ้ะ
สีออกไม่เก่าไม่เก่าดูไม่เก่าเลยนะคะ
Ocean Blue
ว้าว
จะแปลว่าอย่าง
แปะน้ำแปะน้ำ
จะแปลว่าอย่างเถอะ
มาเขาเหลืองเลย วันนี้มาพบกับรถรุ่นอะไรคะ
MG สาม นะคะ หนึ่งจุดห้า D นะคะ two-tone เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด จ้า
เอ อ ปีใหม่ๆเลยนะคะ
จ้า
ที่สำคัญซื้อหนึ่งคัน
แถมหนึ่งคันจ้า
จ้าให้ไปเลยมอเตอร์ไซค์ฟรีนะคะ
จ้ะ
เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆของพวกเรา
จ้ะ
คืนกำไรสู่สังคมจ้านะคะ
ครับผม
แล้วมาออกรถกับเรานะคะ ใช้เงินดาวน์เพียงแค่
ศูนย์บาทเท่านั้นจ้า
โอ้ฟรีดาวน์พร้อม
โคตรถูก จ้ะ
เอารถคันนี้ไปเลยแถมให้อีกคันหนึ่งเท่านั้นพ่อบอ
เอาไปเลย จ้ะ บอพอ
ขั้นสั่นเดี๋ยวน้องนัดน้องเมยให้บัตรเติมน้ำมันไปอีกมูลค่า
ห้าร้อยบาทจ้า
โอ้โหใจดีมากเลยพี่เมย์
เออ
นะคะ แล้วก็
บอพออีก
บ่พออีก
ช่วงนี้เศรษฐกิจพอดี
เศรษฐกิจไม่ดี
เอาคาเฟ่ไปเลย
ฮะจริงเหรอ
ครับเออ
ทดลองขับอีก
เออ เก้าสิบวัน
โอ้โห นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่อยผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
เออ ห้าพันสี่ร้อยบาทเท่านั้นจ้า
ก็ถูกอยู่นะ
เงาโต้สวยๆอย่างนี้เลย
ได้รถ เออ ได้รถปีใหม่พร้อม
เออ
จ้ะ
มาเบิ่งเลยกัน
มาดูเลย
ไฟหน้าใสปิ้งเลย
ใช่ แต่ว่ารถเพิ่งเข้าอ่ะตรงไหนที่มันเปื้อน มันเลอะเทอะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราล้างให้ใหม่นะคะ
เราล้างให้ แม็กติดรถมา สวยนะ
ถามว่าสวยไหมสวย
สวย
แต่ถามบอมาร์กไล่นี่ล่ะ
เปลี่ยนให้ได้
ก็เปลี่ยนให้ได้เหมือนเดิมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็น
ที สามเจ็ด
ฟรี
อาร์ พี เอฟ วัน
ฟรีค่ะ
ซี อี ยี่แปด
ฟรี
อาร์ อี สามศูนย์ เลือกไปเลยสี่ลายจ้า
ฟรีจ้าแต่ว่าลายเนี้ยสวยนะ แต่ว่ามันมีดุ้งดุ้งข้างนึง
ใช่ มันดูข้างหนึ่งใช่ไหม
เออ
อาจอาจจะไปปีนอย่างมานะคะ
เออ
มีไฟเลี้ยวข้างให้ด้วยเด้อ
กุญแจรีโมทนะคะ
จ้ะ
เกียร์ออโต้เด้อเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลนะคะ
เครื่องเดียวติดเลย
วิทยุเครื่องเสียงครบนะคะ เกียร์ออโต้แอร์แบ็กสองลูกนะคะพวงมาลัย multifunction ผ้าหลังคาใหม่ๆเลย กระจกข้าง กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กระจกข้างปรับไฟฟ้า
ไฟฟ้าจ้า
ปุ่มเซ็นทรัลล็อกอยู่ตรงกลางเด้ออยู่ตรงข้างหน้า เอออ่ะ
เออ เม็ดอาร์ตนะคะ เรียงสวยครบทุกเม็ด รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอน สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ แผ่นเพจของ MG อยู่ฝั่งนี้ สามารถซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายจ้า
จ๋า
นี่ มาดูฝั่งนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
เบาะหนังรอบคันนะเนี่ย
อันเนี้ย ที่พักเท้าเหรอ
เออ
เออ นั่นแหละ สลักคำว่า MG สวยๆเลย
สวยนะเขาเก็บรายละเอียดดีนะ MG
ใช่ ภายในนี่คือเบาะหนังสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่ายเด้อ
จ้า
เม็ดอาร์ตก็เดิมๆครบทุกเม็ดเลย ขั้นไหนต่ำมากก็บอกต่ำมาก ขั้นไหนเดิมก็บอกเดิม
จ้า
อันนี้ให้ดูรอบคันเลยรถเพิ่งเข้านะคะ
มา เออตัวเดิมท้ายเดิมนะคะ
ตูดใหม่มาก
บล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ พื้นเดิมรถไม่เคยติดแก๊สมาเด้อ
ไม่เคยจมน้ำด้วย
เอ
นะคะแล้วซอกประตูเดิมๆเลย
อ เดิมเดิมเลยเบาะพับลงได้นะอันไหนที่เป็นห้าประตูเบาะจะพับลงได้
ใช่
เอาไปขายของก็ได้
แมน
เอาไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเอาไปทำงาน
อ่า
เออเอาไปส่งลูกไปโรงเรียน
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยนะคะก็ต้องถือสาธารณะจากรถรถรับส่ง
ใช
อันต่รายแห้ง
อันตรายแห้งนะคะ
ช่วงนี้อันนี้มาแล้วโออะไรนะโอไมครอนเออมันอันตรายพี่น้องสวยกิบเลยเบาะหนังรอบคันนะคะน็อตซอกประตูเดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะมามามา
โอไมครอน
MG เครื่องพันห้านะคะเดิมๆเลยไม่เคยทำอะไรมาเด้อเครื่องนิ่งกริบเลย
เครื่องนิ่งน้ำมันไม่เยิ้มเลยนะคะ
เออ สติกเกอร์คานหน้าอยู่ครบนะคะเบรก เอ บี เอส น็อตฝากระโปรงไม่มีถอดมีแกะนะคะร่องแก้มเดิมไม่มีถอดมีแกะเหมือนกันคานหน้าเดิมๆเลย
เดิมๆเลย
เครื่องพันห้า
เครื่องพันหาพี่น้องเป็นเก๋งกลางนะคะ
เออ เบนซินนะ
เบนซิน
อย่าไปหาเติมดีเซลนะ
เครื่องพังหมูน้ำเดิมพี่น้อง
เออ
เนี่ยแล้วส่วนใหญ่อะคนอะเห็นมาเยอะใช่ไหมร้านอื่นเขาจะทำรถให้เรียบร้อยก่อน
เออ
เอาให้สวยก่อนแล้วค่อยมารีวิวแต่สังเกตทำไมร้านเราถึงเอามารีวิวตั้งแต่
จ้ะ รถคือแบบว่าเปื่อนแท้
เออ อีเลอะเคอะคะ
สิล่างให้บ่
แมน
ริ้วรอยขนแมว
หาลังเทือรถ
สิเก็บงานให้บ่
หาลังเทือนี่รถรอบโตนี่ บุบบ้าง ไฟแตกบ้างก็ยังเอามารีวิวนะคะ
เออ เพื่อให้ลูกค้าเห็นความเดิม
จ้ะ เออให้เห็นความเดิม
ความแบบว่ารถมาจังไสให้เบิ่งแบบนั้นบ่แม่นว่ารถพลิกคว่ำมายับมาเลยแล้วเฮามาตีขึ้น
ใช่ จ้ะ แมน
ไม่กิบเลย
ไม่กิบเลย
รถปีสองพันเก้า สองพันสิบแต่ไม่กิบเลยอันนั้นนายานแล้ว
เออ
ของเฮานี่รีวิวเดิมๆมาแบบไหนแบบนั้นเออ
รีวิวเดิมๆ ถ้าไม่เชื่อคุณไปดูคลิปส่งรถ
เออ
อันนั้นคือออกสภาพแบบนางฟ้าเลยก็คือเราเก็บทำความสะอาดเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยเนาะ
เออ เก็บงานให้แล้ว จ้ะ
มา MG
สามหนึ่งจุดห้า ดี นะคะซี two-tone เกียร์ออโต้ปี
จ้ะ
สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด จ้า
เปิดราคาขายอยู่ที่
ส องแสนเก้าหมื่นเท่านั้นเลย
ออกรถกับเราสองคนใช้เงินดาวน์เพียงแค่
ศูนย์บาทจ้า
ศูนย์บาทรับรถเลยจ้า และที่สำคัญแถมฟรีอีกมอเตอร์ไซค์
จ้า หนึ่งคันไปเลย
จ้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญให้ขับฟรีอีก
เก้าสิบวันหรือสามเดือนจ้า
สามเดือนเอาไปตั้งหลักก่อนพี่น้องหลังจากนั้นนะคะ
จ้ะ
ค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
ห้าพันกับอีกสี่ร้อยบาทเท่านั้นเด้อ
จ้า แล้วก็ได้โปรโมชั่นจากเราอีกนะคะ ค่าจัดให้
จ้ะ ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีพรบให้จะส่งรถถึงบ้านก่อนออกแถมน้ำมันเครื่อง
ฟรี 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 ฟรี
ถ่ายกองเครื่องถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี ฟรี ให้ฟรีค่ะ ให้ฟรี
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
W Smart
อีกหนึ่งปีเต็มไปเลยจ้า
แล้วก็แถมบัตรเติมน้ำมันไปอีกมูลค่า
ห้าร้อยบาทจ้า
เอาไปเลยพี่น้องจ๋านะคะ แล้วก็ผู้ใดสนใจอยากจะซื้อที่จองคันนี้นะคะทำยังไงบ้างเนาะ
เออ จ้ะ ทางเพจ Facebook นะคะ ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรน้องเหมยน้องนัทปักหมุดอยู่ด้านบนนะคะ ส่วนช่องทาง YouTube ปักหมุดด้านล่าง กดแสดงเพิ่มเติมนะคะ
จ้ะ
กด add ไลน์กดทักกดโทรมาสอบถามมาซื้อมาจองกับเราได้เลย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ไปหรือว่าไปแนะนำเพื่อนให้มาซื้อมาจองกับเราได้ก็เดี๋ยวเราค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย สามพัน บาท ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาสนุกร่วมคอมเมนต์กับเรานะคะ
จ้ะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook YouTube หรือช่องทาง TikTok นะคะ ชื่อช่องว่า
อ้ายเสมจัดหนัก
เสียยะจัดเต็มนะคะ หรืออีกหนึ่งช่องนะคะ เอส ซี ซี Motor เอส เค พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษไปเด้อ
จ้า จ้ะ
มีสองช่องทาง
มีสองช่องทาง
ช่องใดเขาไปไหนก็ไปอีกช่องนึง
เออ
<laughs> พอหน้าถึงบอก
มีมีสุขันค่ะเออ
ศูนย์รวมความบันเทิงนะคะ
จ้ะ
เข้ามาร่วมคอมเมนต์กับเราบ่อยๆ เดี๋ยวเราจะแจกเสื้อ
ได้เลย
เอฟ ซี ส่งไปให้หนึ่งตัวจ้า
แต่เรารับประกันแค่ตัวรถยนต์นะจ๊ะ
คันนี้นะ
ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นี่มันเป็นของแถมเล็กๆน้อยๆนะคะ โอนเล่มเป็นชื่อคุณ แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้เก็บงานให้เนาะ
เออมันอาจจะมีริ้วรอยบ้าง
จ้ะ จ้ะตามการใช้งานเพราะว่ามันเป็นรถมือสองนะคะ
จ้ะ
เออจ้ะ
แต่ว่า รับประกันเลยว่าบ่เคยข้อหักบ่เคยส้นนะคะแบบว่าถอดอะไรมาแน่นอน
อ่า แมน
มีเล่มนะ
แมนมีเล่ม
โอนเล่มให้
จ้ะ
ขับไปตลาดได้ถูกต้องตำรวจเอิ้นบ่จับแน่นอนขั้นเจ้าใส่หมวกกันน็อก
แมน เออ ว่าแต่มีมอเตอร์ไซค์เอาไว้ขับไปนู่นไปนี่ได้ใช้งานกับพ่อเนาะ
จ้ะ แม่
นะคะ แต่ว่าเออก็อาจจะไม่ได้รับประกันให้นะคะ ก็เป็นของแถมของเรานี่แหละ
จ้า
แต่ว่าเราอ่ะไปส่งรถให้ฟรีหน้าถึงหน้าบ้านเลยทั้งสองคันนะคะ
จ้ะ สองคันไปพร้อมกันเลย
จ้ะไปพร้อมกันเลยนะคะ
จ้า
MG แถมฟรี
มอเตอร์ไซค์จ้า